สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by เจ Asset Management ค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับโบนะคะ และ อี พี พิเศษค่ะที่โบจะพาทุกท่านมาชมบ้านหนึ่งโครงการด้วยกันค่ะ กับโครงการบ้านกลางเมือง Swiss Town เกษตรนวมินทร์ค่ะสำหรับบ้านหลังที่โบพามาชมกันวันนี้นะคะ อย่างที่โบบอกเลยว่าเป็น อี พี พิเศษ เพราะว่าเราจะพาทุกท่านมาชมบ้านค่ะ ก่อนที่เราจะทำการรีโนเวทนะคะ จะให้ทุกท่านได้เห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะ before และ after ซึ่งก่อนที่เรานะคะจะพาทุกท่านไปชมกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าอยู่แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองค่ะ เดินทางได้อย่างสะดวกสบายเลย ซึ่งบ้านหลังที่โบเลือกมาวันนี้นะคะ เราซื้อมาตามสภาพเลยค่ะ ก่อนที่เจ้าของเก่าจะย้ายออกนะคะ ไม่มีการปรับปรุงใดๆทั้งสิ้น หลังจากนั้นค่ะ เราได้เลือกบ้านหลังนี้ที่จะทำการรีโนเวทใหม่ และก็จะพาทุกท่านไปชมกันว่า เรามีการรีโนเวทส่วนไหนกันบ้างนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ เราจะมาชมกันว่า หลังจากที่เราทำการรีโนเวทเรียบร้อยแล้ว บ้านจะน่าอยู่ขนาดไหน ตามโบไปชมกันเลยค่ะ จากบริเวณด้านหน้าก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมตามโบมาชมกันดีกว่านะคะ อย่างประตูที่เราเห็นค่ะ ก็มีการขึ้นสนิมแล้ว สีไม่ดำแบบเดิมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทาสีใหม่ปรับปรุงใหม่หมดเลยค่ะ ส่วนด้านในตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ อย่างด้านในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะ สิ่งที่มากับโครงการเลยอย่างหลังคานะคะ ที่สามารถเลื่อนเปิดเลื่อนปิดได้ เดี๋ยวเราจะปรับปรุงนะคะว่าจะเอาออกหรือว่าติดตั้ง เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องมาตามดูกันนะคะ ส่วนด้านในตัวบ้านค่ะ เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ ข้างในตัวบ้านที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เราจะมีการทาสีให้ใหม่หมดค่ะ อย่างวันนี้ที่โบมาถ่ายทำนะคะ ช่างกำลังทำสีเลยก็คือเขาจะโป๊สีให้ใหม่หมด แล้วก็ทาสีให้ใหม่หมด อย่างพื้นด้านล่างค่ะคุณผู้ชม พื้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะปูกระเบื้องให้ใหม่หมดค่ะ และก็ตรงกลางบ้านตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือบริเวณบ้านตรงนี้นะคะ กลางบ้านเลยค่ะ เจ้าของเก่านะคะ เขาได้มีการทำเป็นไอแลนด์นะคะ ตั้งอยู่กลางบ้านเลย เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้ามีไอแลนด์อยู่กลางบ้านเนี่ยจะทำให้บ้านรู้สึกดูแคบ ไม่สามารถวางเฟอร์นิเจอร์อะไรได้มากมาย เพราะฉะนั้นค่ะทีมช่างของเราได้ทำการรื้อไอแลนด์ตรงนี้ออกไปเรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยวเราจะมีการปรับปรุงโครงสร้างตรงนี้นะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องปิดให้หมดเลยค่ะ ส่วนด้านหลังของตัวบ้านค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่เป็นบ้านหัวมุมค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านเขาจะมีพื้นที่ ซึ่งเรานะคะก็ได้ทำการรื้อนะคะ พื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นการปูไม้ระแนงของตัวบ้านเลยนะคะ ที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็ทำหลังคา ซึ่งเป็นหลังคาแค่หลังคาสังกะสีเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทีมช่างของเรารื้อใหม่หมดเลยค่ะ และเดี๋ยวต้องไปรอชมนะคะว่าภาพ after กับ before เนี่ยแตกต่างกันขนาดไหน และที่สำคัญอีกหนึ่งห้องค่ะ ด้านในห้องน้ำนี้เลย เดี๋ยวเราจะมีการรีโนเวทใหม่หมด มีการเปลี่ยนเป็นสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมด้านบนกันดีกว่าค่ะ ส่วนบริเวณชั้นสองตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่นะคะ นี่ค่ะสภาพไม่น่าอยู่เลยนะคะ อย่างบริเวณชั้นสองค่ะ ที่เดินขึ้นมาเป็นชั้นลอยแบบนี้ เขาจะมีการ built-in ตรงนี้ให้ใหม่หมดนะคะ แล้วก็มีการทุบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ บางส่วนค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นห้องอะไรต้องรอติดตามกันนะคะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์บางส่วนค่ะที่มีอยู่แล้วอย่างการ built-in นะคะ เป็นชั้นวางทีวีหรือว่าตู้โชว์แบบนี้ เรายังคงให้แบบเดิมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ insert ให้ทุกท่านชมนะคะว่าภาพสภาพจริงๆแล้วของเฟอร์นิเจอร์ที่มีอยู่ยังดีอยู่ยังใช้งานได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันต่อค่ะ เดินขึ้นมาถึงชั้นสามแล้วนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญแล้วก็ต้องเปลี่ยนเลยค่ะ ด้านนี้ค่ะคุณผู้ชม บันไดของตัวบ้านนะคะ ด้วยบ้านนี้ค่ะ พื้นบันไดเนี่ยเป็นพื้นไม้ แน่นอนค่ะอายุการใช้งานนะคะ ใช้ไปนานๆก็จะมีการผุแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทีมช่างเปลี่ยนบันไดให้คุณผู้ชมด้วยค่ะ และที่นี่ค่ะคุณผู้ชมที่โบพามาชมกันนะคะ เป็นยังไงคะน่าอยู่มากๆเลย ทั้ง before และ after ที่วันนี้เราให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ท่านไหนที่ชม อี พี นี้แล้วสนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ สามารถติดต่อพวกเราได้เลยนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะ สามารถพิมพ์มาหาพวกเราได้ค่ะ ที่ Facebook Fanpage J Asset Management บ้านหลังนี้รอเจ้าของอยู่นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของโบแล้วค่ะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ